สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัววันนี้แนนมีเมนูขนมมาฝากกันค่ะ นั่นก็คือโตเกียวค่ะ แต่ว่าโตเกียวของเราเนี่ยจะไม่ใช่ไส้ครีมธรรมดา เราจะเป็นไส้ครีมชาเขียวค่ะ น่าสนใจแล้วใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบแล้วก็ขั้นตอนในการทำขนมโตเกียวชาเขียวกันเลยค่ะ ค่ะเรามาดูวัตถุดิบในการทำขนมโตเกียวไส้ชาเขียวกันเลยนะคะ เราจะแบ่งเป็น2ฝั่ง ฝั่งนี้จะเป็นแป้งโตเกียวค่ะ ส่วนฝั่งนี้จะเป็นไส้ครีมชาเขียวนะคะ เริ่มด้วยนี่เลยแป้งสาลีอเนกประสงค์ค่ะ นมรสจืดค่ะ น้ำตาลทราย ไข่ไก่ค่ะ เนยอันนี้เป็นเนยรสจืดนะคะ แล้วแนนเอาไปละลายมาแล้วเลยเป็นน้ำๆแบบนี้ ผงวานิลาค่ะ ถ้าที่บ้านใครไม่มีผงวานิลาเนี่ยใช้เป็นแบบ น้ำไอเนี่ยกลิ่นวานิลาก็ได้ที่เป็นขวดน้ำๆอ่ะ ผงฟูค่ะ เกลือค่ะ นำมาดูฝั่งนี้กันต่อเลยเป็นไส้ชาเขียวนะคะ เริ่มด้วย นมรสจืดค่ะ ไข่ไก่ค่ะ อันนี้แนนใช้เป็นแนนเอาแต่ไข่แดงนะคะ แยกไข่ขาวออกไป แป้งสาลีค่ะ อันนี้เป็นผงชาเขียวค่ะ เพื่อที่จะให้เราเป็นครีมชาเขียว เนยรสจืดค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ สำหรับอัตราส่วนนะคะ สามารถติดตามชมได้ที่เว็บของเราที่ foodtravel.tv ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนในการทำกันเลย ค่ะ เรามาเริ่มขั้นตอนแรกในการทำขนมโตเกียวไส้ชาเขียวกันเลยนะคะ อันนี้แนนจะทำแป้งโตเกียวกันก่อน เริ่มด้วยอันเนี้ยแนนนำ แป้งสาลีอเนกประสงค์ผงฟู แล้วก็ผงวานิลา แล้วก็เกลือเนี้ยมาร่อนรวมกันแล้วนะคะ จนเป็นแบบนี้ อันนี้แนนร่อนเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เรามาเริ่มกันเลย เราจะนำไข่ใส่ลงไป แล้วเราก็จะตีให้ไข่ ขึ้นฟู สักนิดก่อน โอเค ตอนนี้ไข่ก็เริ่มขึ้นแล้ว แล้วเราก็ใส่น้ำตาลเลยค่ะ ตีต่อ โอเค ประมาณนี้ แล้วเราก็ใส่ตัวแป้งลงไปค่ะ ใส่ลงไปทีละ นิดๆนะ แล้วคน ใส่นมลงไป สลับกันแบบนี้ ให้อีก ใส่สลับกันอย่างนี้จนกว่า2อย่างนี้จะหมดนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูกันว่าทำยังไงต่อ ค่ะ ตอนนี้แนนก็ใส่แป้งกับนมหมดแล้วนะคะ นี่หน้าตาจะเป็นอย่างนี้ ประมาณนี้ให้ข้นๆแบบไม่ต้องข้นมากนะคะ แล้วทีนี้เราก็ใส่เนยละลายลงไปเลย แล้วคนให้เข้ากันค่ะ <coughs> โอเค ประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวเราจะปิดฟิล์มแล้วก็พักทิ้งไว้กัน แล้วเดี๋ยวเราไปทำไส้ครีมชาเขียวกันเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้เรามาเริ่มขั้นตอนการทำไส้ครีมชาเขียวกันเลยนะคะ นำนมใส่หม้อ ใส่น้ำตาล คนให้ละลายค่ะ แล้วทีนี้เราก็ใส่ผงชาเขียวลงไป ถ้าที่บ้านใครมีเป็นแบบชงน้ำอย่างนี้ก็ได้นะคะ ใส่เป็นน้ำก็ได้ แต่ว่าเราก็ลดนมไปหน่อย เพื่อที่มันจะได้แบบไม่เหลวจนเกินไป เราก็คนให้ตัวผงชาเขียวละลายนะคะ แล้วก็ ให้นมมันเดือดเนี่ย เดี๋ยวเราค่อยกลับมาดูกันค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ นั้นก็คนจนชาเขียวละลายแล้วนะคะ แล้วก็ทีนี้ตัวแป้งกับไข่ใช่ไหมคะ ใส่รวมกัน ใส่รวมกันลงไป อันเนี้ยนมอ่ะ เราจะเอาแค่พอร้อนนะคะ ไม่ต้องเดือดมากนะ ถ้าเดือดมากเนี่ยมันจะร้อนจนเกินไป แล้วก็ทำให้ไข่ของเราสุก ทีนี้ เราก็ใส่ลงไป แล้วก็คนตัวแป้งกับไข่ แล้วก็นมให้เข้ากัน แบบนี้ คนให้ตัวแป้งละลายนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้นมของเราก็เดือดแล้วนะคะ นี่เราก็คนจนเข้ากันแล้ว เราก็ค่อยๆเทใส่ลงไปทีเดียวเลย เราคน เราจะคนให้มันกว่ามันจะข้นนะคะ เป็นครีม นี้อาจจะเข้มไปนิดนึงเพราะว่าแนนใส่ชาเขียวเยอะเหมือนกัน โอเค เอาออกมาหน่อยก็ได้ นี่ สีเข้มมาก จะหอมชาเขียวมาก โอเค เมื่อมันเป็นอย่างนี้แล้ว ใส่เนยลงไปค่ะ คนไปเรื่อยๆ ให้เนยละลาย แล้วก็ให้ตัว ครีมของเราเนี่ยเดือดอีกรอบ ก็แปลว่าสุกใช้ได้แล้ว สีอาจจะดูน่ากลัวไปนิดนึง ใครจะใส่น้อยกว่าสูตรของแนนก็ได้นะคะ โอเค เริ่มเดือดแล้วเห็นไหมปุดๆอย่างนี้ แปลว่าใช้ได้แล้ว เดี๋ยวเราไปเทใส่ถ้วยแล้วก็พักให้เย็นกันค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาทอดแป้งโตเกียวกันต่อเลย ค่ะ เมื่อกี้แนนก็ทำครีมเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เย็นแล้ว แต่ว่าอันเนี้ยสีค่อนข้างเข้มไปนิดนึง เพราะว่าแนนใส่ ตัวผงชาเขียวเยอะไปหน่อย ก็เดี๋ยวลดหน่อยก็ได้นะคะ แล้วก็ อันนี้แป้งเราก็ได้ที่แล้ว ตอนนี้เราก็นำกระทะ มาตั้งไฟนะคะแนะนำให้ใช้กระทะเทฟลอน เพราะว่ามันจะไอ้นี่ง่ายกว่า ทีนี้อันนี้จะเป็นเนยค่ะ ใส่แล้วก็ทาอย่างนี้ ทาแค่บางๆ จากนั้นเราก็นำแป้งโตเกียวใส่ลงไปเหมือนตาม รถเข็นนะอะ ประมาณนี้เลย อันนี้สำหรับใครที่ชอบทานหนาๆนะคะ ก็ใส่แป้งเยอะหน่อยก็ได้ ถ้าใครที่ชอบทานบางๆอ่ะ ก็ ทำให้มันเป็นวงที่แบบบางๆหน่อย มันจะได้กรอบๆ นี้แล้วแต่ขนาดแล้วก็ตามใจเลย เห็นไหม เพราะว่าตอนนี้แป้งด้านนี้มันเริ่มสุกแล้ว เพราะว่าแนนใช้แค่ไฟอ่อนๆก็พอนะคะ แป้งเริ่มสุกแล้ว เราก็ ใส่ตัวครีมลงไป ใส่เยอะหน่อยก็ได้ ทำกินเอง เดี๋ยวเราจะรอให้มันกรอบนิดนึง ก็ได้แล้ว ถ้าใครไม่มีตัวแบบนี้นะคะ ใช้เป็นส้อมก็ได้ อันนี้ โอเค แป้งได้ที่แล้ว แล้วก็ม้วนเลย คุ้นๆไหม เหมือนตามรถเข็นอะไรอย่างนี้เลย นี่ ข้างไหน นี่ทำเหมือนกัน ค่อนข้างจะร้อนนิดนึงนะคะ โอเค แล้วก็ปิดไว้ประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวเราไปตักใส่จานเสิร์ฟกัน เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีละกัน ค่ะ ตอนนี้โตเกียวไส้ชาเขียวของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ ข้างในตัวไส้ก็จะเป็นรสชาเขียวประมาณนี้ค่ะ เราก็อย่างที่แนนสอนไปทำแล้วก็มาจัดใส่จาน สำหรับอัตราส่วนของเมนูนี้นะคะ สามารถติดตามชมได้ที่เว็บของเราที่ foodtravel.tv ค่ะ โค้งตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ foodtravel.tv สวัสดีค่ะ